วันนี้เราจะมาเล่น เกม กูมือวีที ดิเวลนะโอเค เริ่มเลย โดยมันก็ผมแล้วก็มีแอป เกมนี้ ทุกอันเลย วันนี้ได้ 69% นี้ดีกว่า จะมาทำ 100% อีกครั้ง นะครับทุกคน โอ้ฉีดผิดพลาดนิดหน่อย โอเคมันก็ อ้าว งั้นเราจะไม่ตัดนะเพราะว่าให้ชิ้นยาวหน่อย นี่กระโดดกระโดด ก็ นี่ สิ่งนี้ เอ๊ะ
เกมใหม่ Play to Win ไร้เทพทูเป็นมิตรกับสายฟรีด้วยระบบเป็นธรรมกับผู้เล่นใน
โอเคก็ผ่านโอ้ชิต ไม่ต้องพูดที่สิมันไม่ใช่อันที่สอง เหลือนี่ เหยียบ 100% เลยนะ ถ้านี้ผ่าน 100% ได้จะไปเล่นด่านที่สอง นี่โอ้ยชีพลาด งั้นตัดไปตอนที่พลาดงั้นตัดไปตอนที่ได้ 100% นะ ตอนนี้ก็ได้ 100% แล้ว บอกเลยว่า 100% ใช้เวลา2 นาที กี่รอบหน้า10 รอบ จะประมาณกระโดดมา160 รอบ ใช้เวลามา 2.3 ใช้เวลาประมาณ2 นาที 36 วิ โอเค
เกมใหม่ Play to Win ไร้เทพทูเป็นมิตรกับสายฟรีด้วย
ไม่ได้ดี เลย โอเคโฆษณาก็ไปนะ ได้สองก็เรียกว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านแต่ต้องทำให้ผ่าน แต่ถ้าคลิปยาวเกินไปก็จะต่อไปภาคสองนะ นี่ โอ้แตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอให้ผ่านเถอะขอ 93%เนี่ย ไม่ โง่หรือเปล่าเนี่ย โอเคช่างมันเถอะ โง่หรือเปล่าอย่าควายไปเนี่ยคิวถึงรุ่นอย่าง สงสัยเมื่อกี้จะโชคดีเกินไปก็เลย เสียงโคตรดังเลยได้ยินเสียงผมเนี่ยคนดูเนี่ย โอ้ โอ้ยเลยแต่ตลอดเลย เดี๋ยวตัดไปที่ภาพได้แน่เฮ้ยตอนนี้ก็ผ่านแล้ว จำประมาณ101
แล้วมาอะไรอ่ะ
อ๋อ เมื่อกี้ว่าเราถ่ายคลิปอยู่โอเคเมื่อกี้คุยกับพ่อตอนนี้นั้นใช้เวลาในการเวฟประมาณ11เวฟ จะกระโดดประมาณ101ทางประมาณ2 นาที 3 วิ
ในเกมสปินไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่ โอเค แล้วก็ได้ดาว2ดาว อันนี้คืออะไรไอ้สีฟ้าวงกลมนี้ใครรู้ก็บอกด้วยนะ ผมก็เคยเล่นนี้มาแล้วแต่ผมไม่รู้ว่านี้คืออะไร งั้นมันต่อที่เลเวล3เรียกว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน แต่จบแค่นี้ก่อนนะโฆษณาเยอะเกินไปเดี๋ยวคนดูเบื่อ